สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ตอนนี้กำลังขับรถไปที่ ลานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหน้าดีกว่า ว่าสวยยังไงนะครับ แล้วก็ที่นี่ชื่อว่าวัดภูเขาทองนะ โอเค เดี๋ยวดูข้างหน้ากันดีกว่า นี่ครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับของ เอ่อทางขึ้นไปวัดภูเขาทองนะ ก็จะมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงม้านะครับ ออกศึกนะ นี่นะ ก็ที่นี่ที่นี่นะครับ ก็ เหมือนกับว่าเป็นที่ประกาศชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ จะมี โอเคเมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะครับ ก็ข้างในเนี่ยจะมีวัดนะครับ ที่มีเจดีย์เรียกว่าเจดีย์ภูเขาทองดีกว่า ไม่เหมือนกับ วัดภูเขาทองในกรุงเทพนะ อันนี้จะเป็นอยุธยาเนาะ ก็ <coughs> ด้านด้านในนะครับ มีวัดมีเจดีย์ตรงฐานเจดีย์เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นของพม่านะครับ แล้วก็พระนเรศวรเนี่ยพอชนะรบศึกชนะนะ แล้วก็มาสร้างเจดีย์ไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนฐานนะ โอเค เมื่อกี้อาจจะเห็นแวบๆนะ แต่เดี๋ยวไปดูข้างในของจริงกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย เป็นเวลาสักประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะ แต่แดดไม่มีเลยกำลังดีนะกำลังน่าขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เจดีย์นะครับ แล้วเดินขึ้นไปข้างบนเจดีย์กัน ว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเดินนะครับไปที่ เจดีย์ภูเขาทองนะฮะ ก็ที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านข้างผมนะ จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ที่กำลังบูรณะอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะ เข้าไปที่เจดีย์นะ เดี๋ยวมา ไหว้ปู่ตาชีพระขาวก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นศาลปู่ตาชีพระขาวนะครับ เขาบอกว่าให้จุดธูปเก้าดอกนะครับ แล้วก็ อ๋อชีปะขาว อ้าว ข้างบนเขียนชีปะขาวนะครับ แต่ข้างล่างเขียนชีพระขาว ผมเชื่อด้านบนมากกว่า นะครับ ก็ให้จุดธูปเก้าดอกนะครับ ในการไหว้นะ โอเค เดี๋ยว เราจะเดินไปที่เจดีย์หลังนี้กัน นี่นะครับ เจดีย์ภูเขาทองนะ นะครับ โดยในที่เขาว่ากันว่านะ ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างฐานเจดีย์เนี่ย จะเป็น ฐานที่พม่าสร้างไว้นะครับ ตอนที่ ผู้ชนะสิบทิศนะครับ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคือประวัติเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนเนาะ มันมีหลายประวัติหลายตำรานะครับ เราต้องไปดูตรงที่กรมศิลป์เขาเขียนไว้นะ ว่าประวัติเป็นยังไงกันแน่นะครับ แต่ถ้าตามเรื่องเล่านะ เรื่องเล่าก็คือ ด้านฐานเนี่ยจะเป็นของที่ ผมก็นึกชื่อไม่ออกนะ <laughs> อ่านะ พม่านะครับ มาสร้างไว้ แล้วก็ด้านบนนะครับ พระนเรศวรหลังจากที่ อ่า เรียกว่าอะไรดี ประกาศอิสรภาพเนาะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า ก็ เหมือนกับว่าสร้างเจดีย์นะครับ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะครับ ว่าอยุธยาเนี่ยเหนือกว่าพม่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน ว่า อ่า เขาเขียนว่าอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยกันดีกว่า โอเค อันนี้ก็เป็นป้ายที่กรมศิลป์เขาเขียนไว้นะ ใช่ใช่ อันนี้เป็นป้ายของกรมศิลป์นะครับ ก็เขาบอกว่าที่วัดภูเขาทองเนี่ยนะครับ เอ่อ ตั้งอยู่ด้านนอกเกาะเมืองอยุธยานะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี่นะ ตามนี้เลย กลางทุ่งภูเขาทอง ภายในวัดมีพระเจดีย์ย่อมุมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาระบุว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ที่บริเวณวัดภูเขาทองเนี่ย ก็มีคลองสายหนึ่งชื่อว่าคลองมหานาคนะครับ เอ่อ อยู่ด้านรอบรอบรอบวัดเลย อันนี้ผมเห็นอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ในเอกสารคำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่า พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้สถาปนาพระเจดีย์องค์ใหญ่ไว้เป็นอนุสรณ์ เนื่องในการชนะกรุงศรีอยุธยานะครับ หากแต่ในบันทึกของหมอแกรมเฟอร์ชาวเยอรมันที่ได้เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราชพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็ห่างจากเดิมนี้เป็นร้อยปีอยู่นะ นะ กลับกล่าวว่าเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ที่กษัตริย์อยุธยาสถาปนาขึ้นเป็นอนุสรณ์เนื่องในการมีชัยชนะเหนือหงสาวดีนะครับก็ นี่แหละครับอ่ามันขัดแย้งกันตรงนี้แหละไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ก็ เนี่ยครับ แต่ที่นี่ก็คือถือว่า เป็นเจดีย์แห่งชัยชนะนะครับ เรียกได้ว่าอย่างนั้นเลยนะ นี่นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตั้งชื่อว่าเจดีย์ภูเขาทองเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีทองที่ ทาตรงหน้าบันด้านบนหรือเปล่านะครับ นี่นะ แต่เจดีย์เอียงหน่อยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเจดีย์เอียงนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านคูรอบเมืองกันนะครับก็ด้านคูรอบเมืองเนี่ยจะอยู่ด้านนอกของวัดพูดได้ว่าดูด้านนอกของวัดดีกว่านะครับ ที่ผมเดินว่านี่เรียกว่านาวัดนะ แล้วก็ ตรงนี้ นี่เลยคลองมหานาคนะครับจริงๆเนี่ยถ้าฝนไม่ตกไม่มีน้ำนะครับน้ำแห้งเลยเพราะผมเคยมาตอนนั้นแห้งสนิทเลยแล้วก็ด้านหลังจะเป็นลานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ ถือได้ว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับใน ในในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าความเชื่อกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นที่ประกาศชัยชนะไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับพระเจ้าบุเรงนองนะผมนึกชื่อออกเมื่อกี้ตอนที่อ่านเมื่อกี้นะแล้วก็ของพระนเรศวรนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่นี่ก็คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะครับ ก็ ถามว่า โห อยากขึ้นไปไหมตอนนี้อยากขึ้นไปแต่ว่า อากาศเริ่มร้อนแล้วแดดร้อนไม่ไหวนะครับ อ่าผมเคยขึ้นข้างบนสูงหน้าบันจะมีพระประธานนะครับเป็นพระปางอ่าปางเปิดโลกนะครับนะครับ ก็คือมือสองข้างเนี่ยครับอยู่ข้างลำตัวนะครับ หงายมืออ่าออกไปด้านหน้านะ ด้านบนจะมีอยู่ประมาณนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็อ่าด้านล่างตอนนี้เนี่ยเขากำลังบูรณะอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่โบสถ์กัน นะครับอันนี้จะเป็นโบสถ์หลังเล็กโบสถ์เนี่ยจะมีอยู่ โบสถ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงตรงด้านเนี้ยด้านหน้าเนี้ยจะเป็นโบสถ์หลังเล็กนะ โบสถ์ใหญ่จะอยู่ด้านหลังแล้วก็มีโบสถ์หลังเล็กอยู่ประมาณสามโบสถ์นะครับสามโบสถ์ใช่ใช่ใช่มีแบบ อ่า วันนั้นผมอ่านแล้วผมจำไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไร อ่ามีทั้งหมดสี่นะครับพระอุโบสถเนี่ยคือจะเป็นโบสถ์หลังใหญ่แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเขาไม่ได้เรียกโบสถ์นะ เอ่อ เดี๋ยวต้องไปดู <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูตรงด้านโบสถ์กัน ในการสงครามนะครับ ไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเนี่ย มันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ความสูญเสียเนาะก็ไม่อยากให้เกิดสงครามขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ในยามนี้บ้านเมืองเรานะครับ ก็ยังมีสงครามอยู่ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ส่งกำลังใจนะครับ ให้กับทหารชายแดน แล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยคือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะก็ขอให้บ้านเราเมืองเรานะครับ ได้รับชัยชนะกลับมานะครับ ในสงครามทุกครั้งไปนะครับ เหมือนที่พระนเรศวรได้รับชัยชนะพม่ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โบสถ์หลังนั้นกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ มีพระขาวอยู่นะครับ โอเคอ่าเนี่ยครับเขาเรียกว่าวิหารแกลบนะครับ ก็เป็นเหมือนโบสถ์ขนาดเล็กนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับนี่นะ เป็นแบบนี้นะ นี่เรียกวิหารแกลบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนู้นเนี่ยเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน เราจะขึ้นจากทางด้านด้านนี้เลยด้านหน้านี้เลย ด้านที่ติดกับเจดีย์ภูเขาทองนี้นะครับ เดินเข้ามาก็ถอดรองเท้าด้วยนะครับเอ่อจะถอดไว้ด้านด้านบนก็ได้นะครับ มีที่ให้ถอดรองเท้าอยู่ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะมีที่วางรองเท้าอยู่นะครับ ผมแนะนำนะ ขึ้นจากทางด้านหลังดีกว่านะครับ แล้วก็เดินวนเอา เพราะว่าถ้าขึ้นจากทางด้านหน้าเนี่ยอ่ามันเดินลำบากเนาะ มันต้องเดินย้อนไปย้อนมา หลวงพ่อพระขาวเนี่ยเอ่อผมไม่แน่ใจว่าองค์นี้ หรือว่าองค์ด้านนี้นะที่ยังไม่ได้ทำสี เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอาแต่บทสวดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็น่าจะองค์นี้นะครับ เนี่ย คือน่าจะเป็นของสมัยอยุธยาเลยนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่องค์นี้ดูใหม่กว่าเนาะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูประวัตินิดนึงมีองค์เล็กอยู่ข้างหน้านี่นะครับ โอ้เก่ากว่าที่ผมคิดนะครับ ไม่เชิงว่าเก่ากว่าหรอกครับก็นี่นะครับจะเป็น ขอโทษนะครับ พระพุทธสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์นะครับ พระประธานวัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นพระประธานนะครับที่สร้างนะครับ สร้างสร้างในสมัยกรุงศรีนี่แหละ <laughs> แต่ว่านะครับผู้ที่สร้างเนี่ยก็คือหลวงเอ่อเดี๋ยวนะ หลวงพ่อภูเขาทองผู้ประเสริฐที่สุดในสามโลกเป็นรูปเคารพแทนพระองค์ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระปัญญาธิคุณพระวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นสวัสดิมงคล ได้รับการออกแบบจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรโดยมีแนวคิดการออกแบบและแรงบันดาลใจจากพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย นะฮะถึงได้บอกว่าเก่ากว่าที่คิดซึ่งถือว่ามีพุทธลักษณะที่งดงามยิ่ง มีขนาดหน้าตักหกสิบเก้านิ้วความสูงสองร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร ปั้นหล่อด้วยสำริดเป็นปางสมาธิอ๋อองค์ด้านนี้นะครับองค์องค์สีดำนะครับ พระพักตร์เป็นหน้านางหรือหน้ารูปไข่นะครับพระเนตรหลุบต่ำนะครับพระโขนงโก่งพระนาสิกงุ้ม พระศกขมวดคิ้วก้นหอยเล็ก พระเกศเป็นเปลวเพลิงทรงสูงนะครับ พระวรกายโดยรวมดูชะลูดเน้นกล้ามเนื้อ นะครับ ก็ ในส่วนของฐานนะครับคือฐานบัวหน้ากระดานนะครับมีบัวความบัวหงาย อ๋อโอเค องค์นี้แหละครับองค์องค์สีดำนี่แหละ นะครับก็ ก็กรมศิลป์นะครับเป็นเป็นคนสร้างนะครับเมื่อปีพุทธศักราชนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เองนะครับ อ่า โอ้ปีหกสามนี้เองนะครับ แต่ผมเคยมาครั้งที่แล้วผมจำตรงนี้ไม่ได้นะแต่ผมมานานแล้วนะ โอเคก่อนจะกลับนะครับก็เดี๋ยวสวดมนต์นะครับตามช่องเราเลยนะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใครอยากขอพรนะครับรู้สึกจะมีให้ขอพรด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาสวดมนต์กับผมดีกว่านะครับสวดมนต์กับ พระพุทธสุวรรณบรมบรรพต บรมไตรโลกเชษฐ์นะครับ โอเค ได้ได้หลวงพ่อภูเขาทองนะครับเรียกง่ายๆกว่านะครับโอเคเดี๋ยวมาสวดมนต์กันดีกว่า คาถาบูชาพระสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์ หลวงพ่อภูเขาทอง ติโลกะเชตัง ปะละมังจะพุทธัง ตะปะ ตะมา ทิจะ มิวันตะลิเข ปาโตปะทุมมังวะ พะลัง อะโถปิ อภิปะสันโน ศิละสานะมามิ ข้าพเจ้าผู้เลื่อมใสยิ่งแล้วขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าซึ่งพระพุทธสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์ ผู้แจ่มใส ดั่งพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ในกลาง หาว เป็นผู้เบิกบาน ดังดอกปทุมอันเบ่งบานในยามเช้าฉะนั้น สัพพทิสัพพทาสัพพโสถี ภวันตุเม ขอความสุขสวัสดีทั้งปวง จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ในทุกที่ทุกสถานการณ์ ทุกเมื่อเทอญ สาธุ ที่นี่นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกใจเรื่องการทำบุญนะครับ มีทำบุญแบบเอาเข้าวัดได้เลยก็คือเป็น คิว อาร์ Code เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ ถ้าใครอยากจะมาไหว้พระสวดมนต์นะครับ นี่มีหนังสือสวดมนต์ให้นะ ก็มานั่งสวดมนต์ที่ลานนะครับ ตรงนี้ได้เลย เป็นลานกว้างๆนะครับ ก็เหมาะนะครับ เมื่อกี้นั่งนั่งนั่งอยู่สำหรับสักพัก นั่งทำสมาธิอยู่สักพักก็นั่งได้นะครับ ก็ ผมเคยมาช่วงเย็นๆนะครับ คือ สมัยก่อนนะ ตรงตอนนั้นยังรู้สึกตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำใช่ เคยมาแต่ว่าจะเป็นลานตรงด้านนี้นะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมจอดรถแถวนี้แหละ แล้วก็จะเป็นลานด้านโน้นนะครับ ที่มีพระนะครับ เป็นพระหลายๆองค์ เป็นพระประธานอะไรเงี้ยอยู่ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำใช่ ตอนนั้นที่มา โอเค เดี๋ยว น่าจะหมดแล้วนะ ก็มากันได้นะครับ ที่นี่ ก็เป็นที่ที่สงบนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดยังไม่ไม่มีการก่อสร้างอะไรนะ ที่นี่เงียบมาก ไม่ค่อยมีรถผ่านนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจริงๆเนี่ย แถวนี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ น่าไปนะครับ นั่นก็คือ โครงการบ้านของพ่อนะครับ ที่ ทาง จะบอกว่าเขาเป็นอะไรดี ผู้ใหญ่หรืออะไรผมจำไม่ได้นะ เคยฟังประวัติเขาทีหนึ่ง เป็นโครงการที่เขาทำมาเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ก็เข้าไปได้นะครับ อยู่ข้างวัดนี้เลย โอเคนะ <laughs> ถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วของในวัดทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าใครอยากที่มาอยากที่จะมานะครับ ก็ search คำว่าวัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หรือว่า ลองพิมพ์คำว่าพระนเรศวรดูนะครับ อาจจะขึ้นที่นี่นะ แต่ว่าผมให้ ผมให้พิมพ์คำว่าวัดภูเขาทองดีกว่าเนาะโอเค ก็ ที่วัดนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ทั้งวิหารนะครับ มีโบสถ์มีเจดีย์นะครับ เจดีย์ลูกเนี่ยมีเยอะมากนะครับ มีอยู่ประมาณ เท่าที่ผมจำได้ประมาณ ห้าหก องค์นะครับ ที่เป็นเจดีย์ลูกนะ ก็ มีอยู่ทั้งตั้งแต่ที่ ตรงเจดีย์ภูเขาทองนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี้นะครับ ตรงวิหารนี้ก็มีนะ ที่วิหารนี้เจดีย์ใหญ่นะ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง นี่ครับด้านหลังนี่คือด้านหลังนะครับถ้าถ้าหลุดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นกุฏิสงฆ์นะครับ เราจะไม่เดินไปทางนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่องค์นะแค่ตรงนี้นะครับ ที่มีสี่องค์ แต่ด้านหน้านู้นยังมีอีกนะ ก็ โอเค ถ้าใครมานะครับ อยากจะมาไหว้พระขอพรนะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับ เนี่ยครับที่วัดนะ ก็จะเปิดปิดกัน ผมไม่แน่ใจเวลาเปิดปิดนะแต่แต่ถ้าเข้ามาก็ ว่าอยากเข้ามากันดึกนะครับ เข้ามาก็ให้เป็นเวลาพอสมควรนะครับ ก็ถ้าดึกไปเนี่ยมันจะเป็นการรบกวนนะครับ ก็ สักไม่เกินหกโมงอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะ หรือไม่ก็ทุ่มนึงอะไรเงี้ยเต็มที่นะครับ ก็ถ้าใครอยากมานะครับลองมาได้นะครับ ที่ วัดภูเขาทองนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ